สวัสดีครับ เล่าให้ฟัง EP แรก EP ที่1นะครับเราจะมาพูด ถึงหัวข้อของวัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเนี่ยมีเก็บไว้อีกหน่อยจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจริงหรือไม่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับในหัวข้อนี้นะครับเริ่มมาจากว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับ ได้ทักเข้ามาถามว่าเคยได้ยินมาว่า คนที่เก็บพระหลวงพ่อไว้เนี่ยอีกหน่อยนะครับจะมีราคาเป็นแสนแลกรถแลกบ้านได้จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ยจริงแค่ไหนจึงเกิดมาเป็นนะครับหัวข้อที่ได้มาสนทนากันในวันนี้นะ ต้องมาเริ่มก่อนนะครับในเรื่องของเมื่อประมาณปี 2535 นะครับปี 35 เนี่ยนะ เมื่อปีนั้นนะครับเป็นปีที่หลวงพ่อวัดท่าซุงท่านได้มรณภาพแต่ก่อนที่ท่านจะได้ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนั้นเนี่ยท่านได้ไป รับสังฆทานนะครับที่บ้านสายลมนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีคลิปวิดีโอที่ได้บันทึกไว้นะครับโดยความว่า บอก ในขณะนั้นนะครับหลวงพ่อก็ได้บอกว่าพระที่แจกนี้นะครับเป็นพระสีขาวๆคือพระคำข้าวทำได้ยากนะครับทำเหมือนพระของสมเด็จโตนะครับมีลาภมากเก็บไว้ให้มากๆอีกหน่อยราคาจะเป็นแสน นะครับจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแก้จนได้หลายท่านอาจจะเคยฟัง คลิปนี้กันมาแล้วนะครับใครไม่เคยฟังเดี๋ยวผมตัดมาให้ท่าน นะชมสักนิดหนึ่งนะครับ
ถวายของแล้วรับของพระแจกนะโยมนะ พระที่แจกเป็นพระคำข้าวจะมีลาภมาก อาราธนาไว้จะมีลาภมากนะจ๊ะพระสีขาวๆนะ ทำยาก ต้องเสกข้าวถึง3 เดือน แล้วก็มาเข้าพิธีพุทธาภิเษกอย่างใหญ่ครั้งหนึ่ง พระประเภทนี้ทำได้ยากมาก นะญาติโยมที่ได้พระขาวๆไว้เก็บไว้แต่โยมหน้าต่อไปราคาจะแพง ถ้ามีไว้หลายๆหมื่นองค์ต่อไปเป็นมหาเศรษฐี จะขายเป็นแสนบาท เลยๆนะจ๊ะ เอาเลยๆนะจ๊ะ เอาเลยๆนะจ๊ะ พระคำข้าวทำแบบเดียวกับพระสมเด็จพุทธาจารย์โตนะโยมนะเลยๆจ้ะ นานๆไปจะมีราคาสูง เลยจ้า
นะครับเป็นยังไงมั่งครับได้ฟังกันแล้วใช่ไหมครับ พระที่ท่านแจกตอนนั้นก็คือพระคำข้าวรุ่น2นะครับเพราะว่าเมื่อในปี35นั้นนะครับ พระคำข้าวรุ่น2เนี่ยเป็นปีที่ สร้างแล้วก็พุทธาภิเษกในปีนั้นพอดีนะครับเวลามีคนมาถวายสังฆทานให้หลวงพ่อเนี่ยท่านก็จะแจกนะครับแจกเรื่อย แจกเรื่อยนะครับจนเป็นคลิปนี้ขึ้นมา พอฟังเสร็จแล้วเนี่ยครับ ผมก็มา วิเคราะห์เองนะครับอันนี้เป็น ความคิดของผมเองนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับท่านหลวงพ่อท่านบอกว่าอีกหน่อยราคาจะเป็นแสนท่านไม่ได้บอกว่าแสนเดียวนะครับอาจจะเป็นหลายๆแสนอาจจะเป็น10แสน100แสนหรือว่าพันแสนก็เป็นได้ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ต้องลองตรองกันให้ดีนะครับแล้วผมไปหาข้อมูลมามีบางบทความนะครับมีบางบทความ ซึ่งบอกว่า หลวงพ่อท่านได้บอกว่าอีกราวๆ30 ปีนะครับ พระคำข้าวนะครับพระของท่าน จะมีราคาเป็นแสนนะครับซึ่งบทความตรงนี้นะครับผมก็ไม่ได้พบเป็นคลิปเสียงหรือคลิปวิดีโอ ของหลวงพ่อโดยตรงนะครับ พบเพียงแค่บทความที่เขียนไว้เท่านั้นนะครับก็ยังหาแหล่งอ้างอิงไม่ได้นะครับก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ซึ่งถ้า30 ปีเนี่ยณตอนนั้นเป็นปี35นะครับก็ต้องอยู่ราวๆปี65นะครับ65 66 67นะครับเรื่อยไปจนถึง70ก็อยู่ที่ราวๆประมาณนี้นะครับอยู่ที่ราวๆประมาณนี้ เราก็อาจจะได้เห็นกันนะครับได้เห็นพระหลวงพ่อเนี่ยราคาขึ้นหลักแสนเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของพุทธานุภาพของวัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงกันนะ เป็นที่รู้กันดีของศิษยานุศิษย์นะครับของลูกศิษย์ของวัดท่าซุงทั้งหลายเนี่ยรู้กันดีว่าวัตถุมงคลต่างๆที่หลวงพ่อได้พุทธาภิเษกนะครับ ท่านไม่ได้เป็นคนเสกเองนะครับท่านไม่ได้ใช้กำลังของตัวเองแต่เป็นกำลังของนะครับเบื้องบนนะครับคือพระท่านสงเคราะห์นะเทวดาสงเคราะห์พรหมสงเคราะห์ครูบาอาจารย์ท่านสงเคราะห์ในวัตถุมงคลต่างๆที่หลวงพ่อได้ จัดสร้างแล้วก็ทำพิธีพุทธาภิเษกนั้นนะครับอันนี้เราก็จะไม่ขอลงลึกเจาะรายละเอียดมากเพราะท่านทั้งหลายอาจจะรู้แล้วนะครับต่างจะทราบกันดีแล้ว นะ ซึ่งก็ ยืนยันได้นะครับมีหลักฐานจากใบฝอยก็คือใบอารัธนานะครับพระคำข้าวและพระหางหมาก ถ้าใครเคยไป บูชานะครับพระจาก ตึกรับแขกครับที่วัดท่าซุงก็จะอาจจะได้ใบอารัธนาแบบนี้มาหรือท่านที่เคยนะครับแบ่งบูชาจากผมไปบางท่านก็อาจจะได้แถมไปด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้ส่วนด้านหลังก็จะมีบทความเขียนไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมอ่านบางช่วงบางตอนให้ฟังแล้วกัน พระสองอย่างนี้ทำด้วยความลำบากมากนะครับกว่าจะทำได้แต่ละคราวก็ต้องผ่านการทยอยเสกย่อย3 เดือนไปแล้วยังต้องสละอาหารที่มีรสอร่อยควรที่จะได้กินก็ต้องเอาออกจากปาก พระหางหมากหางพลูก็ต้องคอยเก็บไว้ ทุกคราวการฉันหมากอาตมาไม่ได้ติดหมากแต่อาศัยพระท่านที่มาคุมท่านต้องการให้ฉันก็ฉันตามความต้องการของท่าน ฉะนั้นหางหมากจึงเป็นอานุภาพของท่าน นี่ไงครับเขียนไว้ชัดเจนนะครับตะไบฝอย ครับลงไว้ว่าพระราชกุมารยาน15 สิงหาคม 2533 นี่ นี่ นะครับ เป็นอันทราบกันนะครับว่า เป็นบารมีนะครับของ พระท่านสงเคราะห์ในวัตถุมงคลต่างๆนะครับที่แตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะครับ นะแต่ว่าทุกรุ่นก็พุทโธอัปปมาโนนะครับธัมโมอัปปมาโนสังโฆอัปปมาโนคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมเจ้าคุณของพระสังฆเจ้านะครับหาประมาณมิได้ นะครับ ต่อมานะครับเราพูดถึงเรื่องของพระสมเด็จโตกันนะครับเพราะมีนะครับ บทใหญ่ใจความหนึ่งที่บอกว่าพระคำข้าวในธรรมเหมือนพระของสมเด็จโต พระสมเด็จโตนะครับพระสมเด็จนะครับ ทุกคนก็ต่างทราบดีนะครับว่าตอนนี้เป็นพระเครื่องอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับเป็นเบญจภาคีนะครับเป็น top five นะครับของประเทศไทยเลยที่มีมูลค่า ความต้องการในสูงมากหลักล้านหรือหลักหลายๆล้าน พระสมเด็จตอนนี้นะครับก็อยู่ในมือของเซียนใหญ่นะครับระดับประเทศหรืออยู่ในมือของเจ้าสัวของเศรษฐีมหาเศรษฐีเท่านั้นนะครับ ในอนาคตไม่แน่นะครับเราอาจจะเห็นพระของหลวงพ่อนะครับรุ่นไหนก็ตามที่จะอยู่ในมือของเศรษฐีมหาเศรษฐีเท่านั้นนะครับ แล้วก็รอรับชมนะครับรอดูรอเฝ้าดูกันต่อไป เนาะ ทีนี้มานะครับพูดถึง หากถ้าเกิดว่า ราคา พระคำข้าวเนี่ยครับอันนี้ยกตัวอย่างนะพระคำข้าวเฉยๆนะ จะราคาเป็นแสนได้เนี่ยนะครับพุทธานุภาพต้องปรากฏก่อน นะครับปรากฏก่อนนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่า เมื่อเวลาที่เกิดเหตุการณ์ใหญ่เกิดเหตุเพศภัยต่างๆเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยครับ เขาเรียกว่าแตกตื่นนะครับแตกตื่นหาต่างหาที่พึ่งโดยเฉพาะที่พึ่งทางใจใครมีหลวงพ่อหลวงปู่องค์ไหนครูบาอาจารย์ของใครก็ พุ่งไปหานะครับครูบาอาจารย์ของตัวเองนะครับ พุ่งไปหาวัตถุมงคล นะครับที่เราเคารพนับถือเพื่อมาเป็นที่พึ่งนะครับมาเป็นกำลังใจมาปกป้องชีวิตนะอาราธนาติดตัวปกป้องชีวิตของตัวเองปกป้องทรัพย์สินปกป้องคนในครอบครัวนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เรียกว่าพุทธานุภาพปรากฏ ก็คือเกิดเหตุการณ์ใหญ่แล้วก็ต้องมีประสบการณ์นะครับพุทธานุภาพถึงจะปรากฏได้นะครับประสบการณ์นี้ก็ไม่รู้แหละจะเป็นอะไรจะเป็นสงครามก็ได้รอดจากสงครามนะครับเครื่องบินนะครับนักบินพกวัตถุมงคลแล้วก็โอ้โห ไม่โดนสอยนะครับรบในสงครามก็รอดตายนะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจก็ มี นะครับเรื่องที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือ คือเขาเรียกว่าต้นเหตุที่ทำให้ มูลค่าของวัตถุมงคลเนี่ยพุ่งทะยานสูงขึ้นเป็นที่ต้องการนะครับของสาธารณะนะครับของคนศิษยานุศิษย์นะครับของคนในประเทศหรืออาจจะของทั้งโลกเลยนะก็เป็นได้นะก็เป็นได้ ทีนี้เราก็มาพูดถึงจำนวนวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะยกตัวอย่างเป็นพระคำข้าวแล้วกันนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะสร้างมากเหลือเกินเนี่ยแบบนี้นี่มันจะโอ้ล้นหรือเปล่านะครับดูตัวอย่างพระคำข้าวรุ่น2ก็ได้ครับ สร้างมา5ล้านองค์5ล้านองค์พระหางหมากเนี่ย1ล้านองค์ นะ ได้แจกนะบางคนก็ได้แจกจากหลวงพ่อบ้าง นะครับบางคนไม่ทันหลวงพ่ออย่างผมเนี่ยไม่ทันหลวงพ่อนะครับก็อาศัยความศรัทธาเนาะสะสมกันเรื่อยครับสะสมเก็บไว้กันเรื่อยนะ บางทีก็ออกต่างประเทศบ้างนะครับก็เยอะนะต่างประเทศก็เยอะในณปัจจุบันเนี่ยก็ยังพอหาวัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อได้นะครับ แต่ต้องบอกว่า หาตอนนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับราคาเนี่ยนะครับมูลค่าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับองค์ละ10 บาทสมัยหลวงพ่อนะองค์ละ10 บาทนะครับพอผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆอย่างช่วงที่ผ่านมานะครับ วิกฤตนะครับสุขภาพเนาะโควิดวิกฤตเศรษฐกิจ นะ ราคาก็ พุ่งทะยานสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ยังพอหาได้นะครับแต่ของแท้ต้องบอกว่าของแท้ก็หายากนะครับของแท้ว่ายากแล้วนะครับแท้แล้วสวยยิ่งหายากกว่า นะ ท่านผู้ชม อย่างพระคำข้าวรุ่นแรกเนี่ยหลวงพ่อท่านสร้างไว้ 100,000 องค์ตั้งใจจะแจกลูกศิษย์เรื่อยครับทำบุญก็แจกไปเรื่อยนะครับปรากฏว่าไม่ถึงครึ่งค่อนเดือนนะครับทำท่าว่าจะหมดนะ 100,000 องค์นี้ทำท่าว่าจะหมดแย่งกันก็เลยเกิดมาเป็นพระคำข้าวรุ่น2นะ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แบบนี้เป็นต้น และในช่วงที่ผ่านมานี้นะฮะ ท่านทั้งหลายอาจจะได้เห็นว่าอาจจะมีเกจิอาจารย์นะครับชื่อดังหลายๆท่านหรือว่าเป็นหมอดูหรือหมอเดาทั้งหลายนะครับต่างออกมาทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใกล้นี้ ว่าจะเกิดภัยพิบัตินะครับร้ายแรงเกิดสงครามใหญ่เกิดเหตุการณ์นะครับที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ยที่ใหญ่หลวงนะครับกระทบนะตามมานะครับใครที่ว่า วิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมานะครับโควิดเนี่ยร้ายแรงแล้วนะครับ ที่จะเจอในอนาคตเนี่ยครับหนักยิ่งกว่า หนักยิ่งกว่า สำหรับใครที่เชื่อนะครับก็เก็บพระของหลวงพ่อไว้นะครับเก็บพระคำข้าวเก็บวัตถุมงคลต่างๆไม่ต้องเป็นพระคำข้าวนะครับวัตถุมงคลชิ้นอื่นๆที่ท่านศรัทธาที่ท่านชื่นชอบกับทยอยเก็บนะครับเก็บสะสมไว้ตามกำลังทรัพย์นะครับตามกำลังทรัพย์ไม่เดือดร้อนตนเองและไม่เดือดร้อนครอบครัวถ้าเกิดท่านเอา ปัจจัยของท่านนะครับ มาบูชาวัตถุมงคลแล้วไปเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนครอบครัวเดือดร้อนคนรอบข้างครับอย่างนี้นะครับถือว่าไม่ดีนะครับถือว่าไม่ดีนะครับ เราก็คิดซะว่าไอ้ของพวกนี้นะครับเป็น ของที่เราได้มานะครับแต่เราไม่สามารถเอาติดตัวไปได้เมื่อตอนที่เราตายนะครับซึ่งเราต้องตายแน่ๆนะสิ่งที่เราเอาติดตัวไปได้ก็คือความดีเท่านั้นนะครับหมั่นสั่งสม นะครับคุณงามความดีทานศีลภาวนา หากชาตินี้นะครับเราไม่สามารถเข้าพระนิพพานได้นะครับ อย่างน้อยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยให้ ชาติต่อๆไปของเรานะครับจะมีความสะดวกสบายไม่มีความลำบากนะครับ เป็นเสบียงบุญ ให้เราได้ใช้ในโอกาสหน้าต่อไปได้นะครับก็ขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับใครเชื่อก็ดีนะครับใครไม่เชื่อก็ทำใจเอานะเมื่อถึงเวลานั้นนะครับท่านจะหาไม่ได้อีกแล้วนะท่านจะหาไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าศิษยานุศิษย์นะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อเนี่ยตามเก็บหมดครับไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือแล้วอย่าหาว่าไม่เตือนนะครับ ผมคนหนึ่งอ่ะเมื่อเกิดเหตุการณ์เนี่ยผมก็เก็บหมดนะครับไม่เหลือแบ่งให้ท่านนะครับถึงเวลานั้น ตอนนี้ก็จะพอมีอยู่บ้างก็ รีบๆแล้วกัน <laughs> รีบๆแล้วกันนะครับท่านอาจจะ เห็นนะครับในคลิปนะก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมได้พระมานะหลวงพ่อสงเคราะห์มาผมก็จะแบ่งให้ท่านได้บูชากันไปแต่ส่วนหนึ่งที่แบ่งผมก็เก็บไว้เองด้วยนะครับก็ไม่เพื่อความไม่ประมาทละกัน และที่เล่ามานี้ไม่ได้บอกให้ผู้ฟังท่านเชื่อนะครับพระผู้มีพระเจ้าท่านทรงตรัสสอนว่าอย่าให้เชื่อโดยง่ายนะครับค่อยๆใคร่ครวญพิจารณาให้ดีเสียก่อน นะครับใครที่นะครับรับฟัง คลิปนี้แล้วชื่นชอบนะครับหรือมีคำถามอะไรก็สามารถทักทายเข้ามานะครับพูดคุยสอบถามนะครับในเรื่องต่างๆหรืออยากให้พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถนะครับคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ